ส้มตำปลาร้าเรียบร้อยแล้วจ้า มาดูวิธีการทำนะคะ
ตำส้มตำอีกแล้ว ใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะ ใส่เส้นลงไปเพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะคะ
คนไทยอยู่ไหนก็ดังตรงนั้นแหละ
อืมนี่คือคนไทย คนไทย อืมใส่พริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกสด ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ มะขามเปียก น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ปากก็พูดไปใจคิดไปอย่างหนึ่งผงนัวยังไม่ได้ใส่เลยทุกคน ไม่ใส่ผงนัวไม่อร่อยนะคะ ส้มตำนะคะ ผงนัวใส่ชิมดูก่อนนะคะ อืมมีปลาร้าอีกค่ะใส่มะนาวลงไปค่ะ มะนาวหั่นเรียบร้อยมะเขือเทศค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเส้นมะละกอค่ะเส้นสวยมากทุกคนค่ะมะเขือค่ะ มะเขือขืน ใส่มะเขือขืนด้วยค่ะ เกือบจะลืมมะเขือขืน ตำปลาร้านะคะ ปลาร้า วันนี้ตำส้มตำปลาร้าค่ะ อืม อร่อยมากอืม แซ่บๆ โคกนี้นะคะ หน้าตา ส้มตำแซ่บๆ แซ่บๆนัวๆ ตำปลาร้าเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานไหมคะ
Wow. ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายหน่อยนะคะ